สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของตอนนี้ครับท่านเป็นที่ฮือฮาเกรียวกราวในโลกออนไลน์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวปมประเด็นที่ว่าเชฟอ้อยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้ทำการเปิดแฟรนไชส์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ได้มีการไปออกรายการโหนกระแสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เจอ เอ็ม พี วี ตัวพ่อกันเลยทีเดียวถามใครเหรอจ๊ะเจแมนนะครับท่านผู้ชมหลังจากได้มีการปะฉาดะนะเนี่ยปมเจ๊อ้อยอะไรประมาณนี้นี่ซื้อสืบเนื่องมาจากประเด็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็ได้มีบรรดาเหล่าสมาชิกแฟนคลับนะครับท่านผู้ชมได้ส่งคำถามนี้มาถึงผมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวถามมีอะไรเหรอจ้าคุณพี่เนี่ยน้องนัทอืมคิดเห็นยังไงบ้างกับประเด็นนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็บอกเข้าไปว่าโอ้ยผมอยู่ข้างเจ๊แมนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่โอ้ยได้มีการเดือดดาลนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่นางอ้อยอะไรประมาณนี้นะเนี่ยโดยมันเป็นเชฟนะครับท่านผู้ชมแต่มันไม่ได้เป็นสากกระเบือหาหอกอะไรกับผมผมเลยเรียกมันว่าเป็นนางอ้อยโดยหลังจากมีการเปิดใจนางอ้อยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่หมออ้อยนะครับท่านผู้ชมปมดราม่าแฟรนไชส์ลูกชิ้นแล้วก็แจงผู้ซื้อนะเนี่ยทำผิดข้อสัญญาจอดแจ้งความกลับแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ามาแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้ตำนานดาวใหม่ปรากฏขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตำนานบทใหม่มาแล้วจ้าโดยเจ๊แมนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยปะทะเชฟอ้อยครับท่านพังกาคาโหนกระแสเลยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจปมขายแฟรนไชส์ลูกชิ้นนะครับท่านผู้ชมวันนี้ขอด่ากลับบ้าง อยู่ดีๆลุกพรวดนะเนี่ยหนุ่มกรรชัยยังตกใจโดยคนชื่อแมนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นผู้ซื้อแฟรนไชส์อะไรสักอย่างหนึ่งนี้ของนางอ้อยไปรับไม่ได้เว้ยเฮ้ยหลังจากโดนด่านะเนี่ยลั่นเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยมีใครด่าตัวเขาเองแล้วเดินจากไปอย่างง่ายดายแบบนี้หืมวันนี้เลยมาขอเนาะโหนกระแสนะครับท่านผู้ชมออกโหนกระแสอะไรประมาณนี้เพื่อสวนกลับบ้างพร้อมสร้างตำนานบทใหม่ครับท่านอยู่ๆก็ลุกพรวดนะเนี่ยจนกรรชัยยังตกใจก่อนบอกปวดฉี่นะครับท่านผู้ชมขอไปเข้าห้องน้ำชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจไม่หยุดยั้งดั้งนางนางอ้อยล่ะจ้าเสียงอ่อยยอมขอโทษอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคุยโวโตลั่นด้วยเฮ้ยไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นตำนานบทใหม่อย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้ขาบ้านนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเรื่องของศิระเจนจาคะนะเนี่ยหลังจากเมื่อปีหกสองเว้ยเฮ้ยได้ทำการสร้างตำนานบทใหม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม จากอดีตเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าไอ้พุทธอิสระอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ได้มาเป็นสสนะเนี่ยแล้วก็ได้มีกรณีที่สังคมเนี่ยเนี่ยมีการแคลงแคลงใจว่าเฮ้ยไอ้ตัวนี้นี่นี่มันได้ไปกลางอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตอย่างนั้นหรือไม่อะไรทำนองนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็ได้มีการหมิ่นประมาทเสรีพิศุทธ์หรือไม่นะครับท่านผู้ชมปมประเด็นนั้นเนี่ยมีการกล่าวหาว่าเฮ้ยเสรีพิศุทธ์เนี่ยได้เป็นผบตรนะเนี่ยเพราะว่าได้ดีที่ได้เป็น อะไรวะผบ.ตำรวจนี้เพราะว่ามีส่วนร่วมในการยึดอำนาจปีสี่เก้าจากทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากไอ้บังอะไรพวกนี้ได้ทำการยึดอำนาจปล้นไปอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าโดยด่วนครับท่านหลังจากที่ศาลสั่งจำคุกนั้นเนี่ยเมื่อไม่กี่เดือนก่อนว่าค่อยสั่งจำคุกศิระแปดเดือนไม่เอ่อแล้วก็รอลงอาญาสองปีฐานหมิ่นเสรีพิศุทธ์ได้เป็นผบตรเพราะปฏิวัติวันนี้ศิระครับท่านนอนคุกนะครับท่านผู้ชมอ่วมคุกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ต้องไปถามข่าวสดนะครับท่านผู้ชมว่าข่าวสดลงมาแบบนี้โดยด่วนครับท่านศิระไม่รอดนะครับท่านผู้ชมนอนคุกครับท่านศาลอุทธรณ์แก้โทษนั้นเนี่ยตัดสินคดีหมิ่นเสรีพิศุทธ์สั่งแก้โทษให้จำคุกหนึ่งปีครับท่านแล้วก็ไม่มีการรอลงอาญานะครับท่านผู้ชมจากตอนแรกนั้นสั่งจำคุกแปดเดือนรอลงอาญาสองปีแล้วก็ปรับ สี่หมื่น บาทอะไรประมาณนี้ก็ไปที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยศิระฟังอยู่จะเป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยหลังจากที่เพิ่งเปิดร้านส้มตำนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าทุจริตไม่ใช่ธุรกิจ แม่งอีกแล้วนะเนี่ยว่าจะไม่พลาดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็พลาดจนได้ขออภัยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมวันนี้อาการไม่ค่อยดีครับท่านเป็นไข้นะครับท่านผู้ชมเพิ่งไปผ่าหลังมาศิระอวมยับครับท่านพังคาบ้านกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจข่าวสดส่งเข้าประกวดมาว่าศิระไม่รอดครับท่านอ่วมสุดนั้นเนี่ยนอนคุกหนึ่งปีศาลอุทธรณ์ครับท่านตัดสินแก้โทษคดีหมิ่นเสรีพิศุทธ์ได้ดีเป็นผบตรเพราะเข้าร่วมคณะรัฐประหารสิบเก้ากันยายนจากไอ้บิ๊กบังอะไรประมาณนี้สั่งแก้โทษเป็นจำคุกหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญานะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้จ้าก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าศิระเจนจาคะนั้นจะได้ไปตำส้มตำในคุกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยผมเห็นแล้วผมก็ปวดใจเหลือเกินเพราะอะไรล่ะจ้าได้มีแฟนคลับหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมได้ inbox มาแบบนี้ผมก็บอกว่าเนี่ยใจเย็นๆกันไว้ก่อนนะเนี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นศาลอุทธรณ์นายศรีจ้าอะไรประมาณนี้ยังคงเฮ้ยยื่นฎีกาได้หรือเปล่าเอออันนี้ก็ลืมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะยื่นฎีกาได้หรือไม่ได้หรือไม่อะไรประมาณนี้อืมแล้วที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้อาจจะอ่วมครับท่านสอนอนคุกจริงๆหรือเปล่านะก็ต้องจับตามองโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดสมมติผมเป็นผู้คุมแล้วเนี่ยผมจะต้องล้างรอแล้วหรือเปล่าถามล้างอะไรเหรอจ๊ะน้องหนูไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมล้างอะไรรอศิระหรือไม่นะก็ช่างกันมันไปก่อนครับท่านก็เป็นว่าดับกลางได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยเฮ้ยแต่ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับศิระด้วยนะเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะโดยตอนนี้คู่หูคู่ฮานี่ก็หายหัวกระบาลเป็นหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากนางเอปรินาครับท่าน เอ๋ยได้ดีเพราะเลี้ยงไก่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็พังเพราะไก่ครับท่าน แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเอปรินาก็ได้ออกมาโล่แจ้งสังคมนะเนี่ยบอกเนี่ยหลังจากนี้อาจจะไม่ได้เจอดิฉันแล้วถามมึงจะไปไหนจะไปขายขี้ไก่เลยหลังไม่ได้แล้วนะฟาร์มโดนปิดอะไรประมาณนี้ เอปรินาก็บอกว่าตอนนี้จะต้องไปเร่งสร้างฟาร์มไก่ใหม่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีหนี้ที่จะต้องชดใช้หลังจากที่โดนเจ้าหนี้เรียกไปถามเรียกไปไหน เรียกไปชดใช้หนี้นะครับท่านผู้ชมกูงงเว้ยเฮ้ยคนอย่างปรินาเป็นหนี้นี้แล้วเราจะไปเหลืออะไรก็ไม่อาจบอกได้ ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ปิดฉากปิดชีวิตชวนหลีกภัยอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านดังจนดับนะครับท่านผู้ชม จากอดีตนายกสองสมัยอดีตอะไรว่าประธานสภาสองสมัยนะครับท่านผู้ชมวันนี้แทบมุดตุ่มแทบมุดดินกันเลยทีเดียวไร้ที่ยืนนะครับท่านผู้ชมบ้างเนี่ยเนี่ยสังคมบางส่วนก็เหลือเกินท่านเนี่ย inbox มาหาผมบอกน้องนัทถามมีอะไรจ้ะพี่ตอนนี้ชวนหลีกภัยทำไมโอ้ยผมออกมันไม่ค่อยมีถามเพราะอะไรเหรอเพราะว่าใช้อะไรว่ายาปลูกผมยาย้อมผมดำหรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่าโดนถอนงอกอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะแน่สันติไมตรีกันไว้เดี๋ยวจะเอามาแถลงแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบก็ยังคงขายดีอย่างเทน้ำเทท่าแต่ถ้าเกิดเทใส่ปากนั่นก็จะอร่อยกว่าทุกอย่างครับท่านโดยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบหรือว่าปลากรอบนี้ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลาหมึกบดนะครับท่านผู้ชมจัดโปรโมชั่นครับท่านจากหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจัดโปรโมชั่นเดือนธันวาคมสามห่อสี่ร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ทุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทขอบคุณทุกท่านมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวกูว่าแล้วมันต้องล่วงแล้วถ้าเกิดล่วงจะต้องทำอย่างไรจ้าไม่มีเวลามาจัดเรียงมากนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นใครอย่างหนักไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียววิบวับ Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชมสี่ร้อยบาทพร้อมส่งขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ตำนานบทใหม่มาแล้วครับท่านเรื่องอะไรจ้าโอ้ยทั้งเรื่องหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาเพ่นพ่านในหน้าจอโทรศัพท์เอ้ยไม่ใช่โอ้ยมันยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมโดยเรื่องของประชาธิปัตย์ตอนนี้ด่วนครับท่านรายงานแจ้งเข้ามาอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวบานปลายอย่างหนักตอนนี้สมาชิกพรรคอะไรประมาณนี้แล้วเนี่ยคนที่เคยอยู่กับประชาธิปัตย์นี้แห่ไหลออกลาออกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบางก็ตั้งคำถามนะเนี่ยเฮ้ยเนี่ยลาออกจากประชาธิปัตย์เนี่ยจะไปไหลรวมกับไอ้แก๊งแลมโบอีสานหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่โบอุ้ยอีกแล้ววันนี้ขออภัยด้วยนะครับท่าน คำว่าอีสานไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวชาวเน็ตประท้วงขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้ขออภัยไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวมีการตั้งข้อสงสัยนะเนี่ยเฮ้ยสมาชิกที่ไหลออกจากประชาธิปัตย์นี้มันต้องการจะออกหรืออยู่แล้วหรือเปล่าเพราะอะไรล่ะจ๊ะเฮ้ยออกตอนนี้มันก็จะได้สวยๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไปรีบออกก่อนหน้านี้นั้นก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นผู้ทรยศพรรคนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็ลาออกไปหลายคนกันเลยทีเดียวนายสาธิตปิตุเตชะอะไรประมาณนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับท่านผู้ชมสาธิตวงหนองเตยวงหนองเตี้ยอะไรประมาณนี้แล้วก็พนิษฐ์วิกิตเศษอะไรประมาณนี้ก็แห่ลาออกอย่างไม่หยุดยั้งแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าบ้านปลายอย่างใหญ่หลวงครับท่านประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยด่วนครับท่านมีการลบชื่อสี่ร้อยนักข่าวออกจากกรุ๊ปไลน์อะไรประมาณนี้นะเนี่ยล่าสุดยังไม่มีใครสามารถชี้แจงได้ครับท่านก็เป็นที่ทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบานปลายอย่างไม่หยุดยั้งนะเนี่ยสำหรับพรรคแมงสาบครับท่านมีการลบชื่อสี่ร้อยนักข่าวออกจากกลุ่มไลน์นะเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องในพรรคทั้งสองขั้วไม่มีใครไขคำตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชม เรื่องนี้ก็ต้องเปลืองน้ำลายเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเรื่องอะไรจ้าเรื่องของไอ้พรรคแมงสาบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าย้อนอดีตชาติไปเมื่อช่วงนาตาปีนะเนี่ยนายกรจติกาวนิชครับท่านผู้ซึ่งเคยออกจากประชาธิปัตย์แล้วก็ไปสร้างพรรคกล้านะเนี่ยก่อนจะออกเว้ยเฮ้ยได้ออกมาคุยโวพรรคเราเหมือนแมลงสาบถามทำไมมึงสกปรกอย่างนั้นเฮ้ยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมมันบอกว่าเนี่ยประชาธิปัตย์นี้เหมือนแมลงสาบก็เพราะว่าแมลงสาบนั้นสูญพันธุ์ยากอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าไปอยู่กับชาติพัฒนากล้านะเนี่ยผมก็หวนนึกไปถึง ตอนเด็กๆเลยนะครับท่านผู้ชมตอนเด็กๆนี่ครูว่ามักจะให้ร้องเพลงอะไรว่าเนี่ยเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันแล้วมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งนะเนี่ยสิบทำตัวให้เป็นประโยชน์รู้จักบุญคุณโทษสมกับชาติต้องรักษาเด็กสมัยชาติพัฒนากล้าต้องเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญไม่รู้ว่าผมเป็นเด็กยุคไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่มีบทอยู่อะไรว่าเพลงอยู่ท่อนหนึ่งนะเนี่ยเด็กสมัยชาติพัฒนาต้องเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญสุดท้ายชาติพัฒนานั้นเนี่ยก็ได้ไปไหลรวมกับชาติพัฒนาเอ้ยอะไรวะพรรคกล้าของนายกรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเอ้ยนักเรียนที่ยังมีเพลงนี้อยู่หรือเปล่าเด็กเอ้ยเด็กดีแล้วก็ต้องเปลี่ยนเพลงใหม่นะครับท่านผู้ชมเด็กสมัยชาติพัฒนากล้าต้องเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญหรือจะไม่เจริญนะก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านหลังจากที่ตอนนี้โอ้ยได้ดิบได้ดีนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่านพอรู้สึกว่านายแจ้ปาจีหรือว่านายปูอัดนั้นเนี่ยผู้มีปัญหาลูซีเบลลูทเวลเคลจนโดนพรรคก้าวไกลไล่ออกมาจากพรรคนั้นทำไมจ๊ะเฮ้ยได้ไปสังกัดนะครับท่านผู้ชมกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมันดีโดยตอนนี้ครับท่านชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยก็ปิดฉากชีวิตไปอย่างน่าสังเวชเพทนาหรือเปล่านั้นก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมเริ่มจะพูดทำไมพูดได้รู้ว่ายังไม่มีนะครับท่านโดยชวนหลีกภัยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเว้ยเฮ้ยตอนนี้หลังจากพ่ายศึกนั้นเนี่ยยับเยินบังคาบ้านกันเลยทีเดียวในศึกการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้จากแกนนำหลักสู่พรรคอะไรหรือไม่แล้วก็เดี๋ยวก็รู้นะเนี่ยคำทำนายจากแม่ยกครับท่านนางติ้งต่างการตนีอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยแช่งชักแมลงสาบนะเนี่ยเจยจะแตกลังแบบน่าตกใจนะครับท่านผู้ชมนางติ้งต่างอะไรนี้ก็เป็นแม่ยกประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้เป็นกองหนุนครับท่านแล้วก็เป็นแม่ยกของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับท่านผู้ชมและสุดท้ายเป็นอย่างไรตอนนี้จ้าโอ้ยแห่ทยอยลาออกอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็นับว่าตอนนี้สู่ทางตันนะครับท่านผู้ชมแมลงสาบรอวันสูญพันธุ์ด้วยอย่างดิบดีหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือไม่นั้นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่าน หลังจากเดียววัฒนยาแล้วก็ท่านผู้ชมไม่ผ่านมติสามในสี่อะไรประมาณนี้เลยถูกคัดตัวออกนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าเดี๋ยวก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยตอนนี้ความหวังความศรัทธาเนี่ยหมดไปแล้วฟ้าสีทองผ่องเอ้ยไม่ใช่ไม่ยังไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยศรัทธาแบบนี้มันจะมีได้อย่างไรในเมื่อเดียไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วแบบนี้มันจะได้หรือไม่อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ออกไปหลายส่วนนะครับท่านผู้ชมไอเราคนที่เชียร์นี่ก็บอกว่าโอ้ยเดียสุดยอดกันเลยทีเดียวเพราะอะไรเหรอจ้าเฮ้ยคือลูกใหม่มาแรงนะครับท่านผู้ชมและอีกภาคส่วนหนึ่งล่ะจ้าอีกภาคส่วนนี้ก็บอกว่าเดียนี้มาแรงเกินไปนะไม่ใช่มาเร็วเกินไปนะครับท่านผู้ชมสิบบาทจากมีบทอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นก็ยังไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้คู่แข่งของเดียนะครับท่านผู้ชมอย่างไกลๆกันเลยทีเดียวซึ่งก็คือนางตันจิตภัทรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ไปอยู่อะไรวะเอ้ยเออพลังประชารัฐหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่อยู่ประชาธิปัตย์มาอย่างเนิ่นนานแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการเป่านกหวีดหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็ได้ขึ้นนั่งนะครับท่านผู้ชมเป็นรองหัวหน้าพรรคอะไรประมาณนี้พร้อมกับนายเอสุชัชวีครับท่านโหยก็ได้ขึ้นเป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรด้านชวนหลีกภัยตอนนี้ก็ดับอนาถนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นในสายตาของผมก็มองเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แพ้ยับเยินครับท่านในศึกการเลือกหัวหน้าพรรคนั้นเนี่ยอะไรประมาณนี้และเป็นอย่างไรตอนนี้โอ้ยมันก็ยังออกมาคุยโวนนะเนี่ยประชาธิปัตย์ไม่มีใบสั่งเอ้ยไม่ใช่ประชาธิปัตย์ไม่มีเจ้าของอันนี้ก็อาจจะจริงนะครับท่านผู้ชมแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับท่านว่าพรรคเวรนี้นั้นมีเจ้าที่และเจ้าที่แรงไหมจ๊ะแรงไม่แรงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ชวนหลีกภัยไร้ที่ยืนอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวและเป็นอย่างไรต่อไปจ๊ะโดยตอนนี้ลาออกไปอีกคนนะครับท่านผู้ชมอัญชลีแต่ว่าไม่ใช่อัญชลีไพรีลักษณ์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นอัญชลีอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยโบกลาประชาธิปัตย์อีกรายลาออกนะเนี่ยฟาดแรงละอายใจผู้นำพรรคคนใหม่เสียสัจจะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยใครวะเนี่ย นางอัญชลีวานิชเทพบุตรมันเป็นผู้ชายผู้หญิงว่าอ๋อผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมอดีตนายกอบจภูเก็ตและอดีตสสภูเก็ตประชาธิปัตย์หลายสมัยนะเนี่ยตอนนี้ก็ประกาศลาออกอะไรไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ้ยตอนแรกนึกว่าปองอัญชลีนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายไม่ใช่เว้ยเฮ้ยปองอัญชลีตอนนี้เข้าไปได้ดีนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ไม่อาจแน่ใจถามไปไหนล่ะจ๊ะ ไปอ่านข่าวที่ไหนแล้ววะเนี่ยลืมแล้วเนี่ยอ๋อที่แนวหน้านะครับท่านผู้ชมขออภัยครับท่านไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยอยู่ๆมันก็ร้อนขึ้นมานะครับท่านผู้ชมร้อนแบบนี้มีปัญหาอะไรเหรอจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมว่าผีปอบผีอะไรสักอย่างเข้าสิงหรือไม่นี่ก็ต้องจับตามองเฮ้ยแล้วตอนนี้มาที่เรื่องของสมรักคำสิงห์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เป็นอะไรวะเนี่ยชาวเน็ตขนานนามนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านขนานนามเรียกขานไม่หยุดยั้งว่าบาสสมรักคำสิงห์นี้เป็นฮีโร่โอลิมปิกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าไอ้ฮีโร่โอลิมปิกอะไรประมาณนี้มันจะใช้เกินเกือพร่ำเพรื่อหรือเปล่าเพราะอะไรเหรอจ๊ะเฮ้ยเพราะว่าเขาเนี่ย หลังจากได้ฮีโร่โอลิมปิกอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่ตัวเขาเองนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับท่านในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติหรือไม่เพราะว่าเป็นแชมป์โอลิมปิกคนแรกวันนี้มาแล้วจ้าหลังจากที่มีปัญหาคารากาซังนะครับท่านผู้ชมหิ้วเด็กสิบเจ็ดเข้าโรงแรมอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่นะครับท่านผู้ชมวันนี้ในรายการโหนกระแสนั้นโอ้ยก็ดูเดือดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวพ่อของผู้หญิงน้องอายุสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้ก็ลั่นนะเนี่ยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้หลังจากสมรักคำสิงห์นะครับท่านผู้ชมควงคู่กับไอ้หยองลูกหยีนั้นเนี่ยได้ไปลงอะไรวะคัดเลือกเป็นผู้สมัครสสพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมก่อนที่หยองลูกหยีนั้นจะหายหน้าหายตาไปก่อนเนื่องจากการขับรถครับท่าน แล้วก็ไปชนวัวตายนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าวัวตัวนั้นนี่สุคติหรือเปล่าเฮ้ยแล้วก็แปลกใจนั้นเนี่ยผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ขอให้น้องวัวสู้ๆนะเนี่ยขอให้ได้ไปอยู่ภพภูมิที่ดีนะเนี่ยแล้วหยองลูกหยีล่ะจ้าเฮ้ยปิวหายไปในสายลมนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ได้แพ้คดีให้กับยุ้ยยาเยอะอะไรประมาณนี้ก็แทบมุดตุ่มแทบมุดรูกันเลยทีเดียวหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้วันนี้มาแล้วจ้าประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมหลังจากห่างหายไปนานครับท่านนึกถึง signature นะเนี่ยท่าเดินอันนี้ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันเต้นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นท่าเดินประวิตรเต้นนกเอี้ยงวันนี้ประวิตรมาแล้วครับท่านเผยสมรักคำสิงห์แล้วเนี่ยลาออกอ๋อ ประวิตรมาแล้วครับท่านเผยสมรักคำสิงห์ลาออกจากอะไรวะเนี่ยพลังประชารัฐแล้วนะเนี่ยชี้ปัญหาส่วนตัวไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพรรคอีกต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยประวิตรสบายดีครับท่านคนเกี่ยวอะไรวะเนี่ยเออประวิตรสบายดีหลังสื่อแซวนะเนี่ยไม่เห็นหน้าเห็นตานานเลยหายไปไหนไม่มีใครบอกได้ออกมาแจ้งครับท่านปมสมรักคำสิงห์นะเนี่ยตอนนี้ลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไปแล้วคุยโวครับท่านเป็นปัญหาส่วนตัวนะเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพรรคแล้วก็ตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปได้ยื่นไมค์ถามนะครับท่านผู้ชมหลังจากนายสมรักคำสิงห์นี่ถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้รู้สึกว่าเคยเป็นทหารเรือนะครับท่านผู้ชมหลังจากได้แชมป์โอลิมปิกแล้วก็ได้ติดยศอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะก็ไปถามตอนนี้เฮ้ยตอนนี้สมรักคำสิงห์ยังอยู่ในการเป็นราชการหรือไม่โอ้ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงจากทางทัพเรือนะครับท่านผู้ชมว่านายสมรักคำสิงห์นี้ลาออกไปแล้วถามลาออกไปเมื่อไหร่จ๊ะโอ้ยลาออกไปเมื่อก่อนที่จะมีการเลือกตั้งรอบที่แล้วนะครับท่านผู้ชมปีหกหกอะไรประมาณนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะไปลงเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมเราก็มองมาจากดาวอังคารนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจมองดูก็รู้แล้วเนี่ยว่านายสมรักคำสิงห์นี้ลงเลือกตั้งอย่างไรก็ไม่ชนะและไม่ชนะแล้วได้อะไรจ้าไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็ต้องลาออกจากราชการอะไรประมาณนี้หรือว่าจะเพิ่งลาออกนั้นก็ไม่อาจบอกได้แต่ทัพเรือออกมาแถลงไขแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ตอนนี้ออกมาตีข่าวไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวลูกหาแต่เงินพ่อหาแต่เรื่องอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ต้องใจเย็นๆกันไว้ก่อนนะเนี่ยแต่อันนี้นอนร้องไห้ครับท่านโดยเบสคำสิงห์นะเนี่ยลูกสาวของคุณสมรักคำสิงห์ท้อใจนั่นเนี่ยสมรักชอบก่อแต่เรื่องแต่ไม่เคยด่าพ่ออะไรประมาณนี้โอ้ยก็มีการออกมาแถลงไขนะครับท่านผู้ชมว่ามีการร้องไห้อะไรประมาณนี้สังคมชาวเน็ตก็แห่ให้กำลังใจคุณเบสคำสิงห์ลูกสาวของคุณสมรักอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมดาราสาวเบสรักสาวนีอะไรสักอย่างรักวนีนะครับท่านลูกสาวของสมรักคำสิงห์นั่นเนี่ยเคยออกมายอมรับในสิ่งที่ทำให้ร้องไห้มากที่สุดคือเรื่องของพ่อเพราะพ่อชอบก่อแต่เรื่องแล้วก็สร้างหนี้นั่นเนี่ยแต่ก็ไม่เคยคิดว่าอะไรประมาณนี้ยอมใช้หนี้และโอนให้ตลอดทำชาวเน็ตแห่ปลอบประโยนนะครับท่านผู้ชมปลอบใจอย่างก่ายกองกันเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทั้งในเรื่องของวงการบันเทิงแล้วก็ในเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมใครล่ะจ๊ะอืมลูกสาวของสมรักคำสิงห์นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆสะใจอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม หลังจากนางอ้อยอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเปิดใจว่าเฮ้ยเมื่อ สองสาม วันก่อนเตรียมจะฟ้องอะไรประมาณนี้เรื่องอะไรจ้าเรื่องไอ้แฟรนไชส์ลูกชิ้นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นตำนานบทใหม่นะครับท่านผู้ชมก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาชื่อเจแมนนะครับท่านโดยชื่อแมนครับท่านแต่ก็บอกว่าเนี่ยเอ๋ยเขาไม่ได้เป็นแมนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้อืมก็ได้เดือดนะครับท่านผู้ชมซัดอ้อยอะไรประมาณนี้แทบมุดตุ่มแทบมุดดินกลับบ้านกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแต่ว่าเป็นที่ทัวร์ลงนะครับท่าน เรื่องอะไรทัวร์ลงนางอ้อยอะไรประมาณนี้โดยมันเป็นเชฟนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็ไม่เคยมาสอนผมทำอาหารผมก็ไม่รู้จะเรียกเชฟไปเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตให้กำลังใจเจ๊แมนอะไรคนนี้อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยนางอ้อยก็ได้ถามนะเนี่ยเฮ้ยทำไมคุณต้องเลียนแบบฉันถามเลียนแบบมึงเรื่องอะไรหายอ้อยบอกมานะเลียนแบบในเรื่องการจัดวางกระมังนะเนี่ยทำไมต้องใช้กระมังเหมือนแบบฉันเฮ้ยคนชื่อแมนอะไรคนนี้นะครับพูดซึ่งไปซื้อแฟรนไชส์ลูกชิ้นอะไรประมาณนี้ก็บอกเนี่ยมึงจะให้กูไปซื้อกระมังแบบสามเหลี่ยมจากไหนหายเวรไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีจะให้กูไปซื้อกระมังแบบสามเหลี่ยมจากที่ไหนอะไรประมาณนี้นางอ้อยยังไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยบอกทำไมคุณจัดร้านก๋วยเตี๋ยวคุณต้องจัดร้านก๋วยเตี๋ยวแบบฉันเฮ้ยคนชื่อแมนคนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกบอกมาว่าแล้วมึงจะให้กูไปจัดแบบโต๊ะจีนเหรอหอกไอ้ไม่ใช่เฮ้ยจะให้ไปตัดจัดแบบโต๊ะจีนแบบนี้ก็ไม่ได้พร้อมกันนี้ได้มีการตั้งคำถามนะเนี่ยบอกเนี่ยมึงขายก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้นะเนี่ยกูไม่ได้เลียนแบบมึงหรอกถามทำไมล่ะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวเขาขายกันเป็นร้อยปีแล้วนะไอ้ท่านผู้ชมนางอ้อยอะไรประมาณนี้ก็โดนต้อนครับท่านหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่สุดท้ายก็มีการเคลียร์กันนะครับท่านหืมก็ไม่รู้ว่าลงตัวหรือเปล่าก็ช่างกันมันไปก่อนครับท่านสำหรับเรื่องนี้ เออเออก็เรื่องของหอเจอศิระอีกแล้วว่ะศาลอุทธรณ์แก้โทษศิระเจนจาคะนั้นเนี่ยแก้โทษในเรื่องของการหมิ่นเสรีพิศุทธ์เป็นผบตรเพราะเอี่ยวได้ดีจากการยึดอำนาจและประหารทักษิณชินวัตรปีสี่เก้าแก้โทษเป็นจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญานะครับท่านผู้ชมจากเดิมจำคุกแปดเดือนอะไรประมาณนี้ปรับ สี่หมื่น บาทรอลงอาญาสองปีเฮ้ยแล้วแบบนี้ร้านศิระนะเนี่ยที่ไปเปิดร้านส้มตำแบบนี้จะต้องไปตำต่อที่ไหนล่ะเนี่ยเฮ้ยจะต้องเปลี่ยนย้ายที่ตำหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามว่านายศิระนี้จะทำการอุทธรณ์ได้หรือไม่นั่นก็ไม่อาจบอกได้เสรีวงษ์มณฑาก็โผล่หัวกระบาลมาทันทีนะครับท่านผู้ชมโดยนายเสรีครับท่านนักวิชาการตลาดห้าสิบ แปดสิบปีอะไรของมันสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยโอดครับท่านเสียดายพรรคที่เคยเป็นสถาบันทางการเมืองอะไรประมาณนี้เอ้ยอันนี้ก็น่าจะหมายถึงประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมโดยมีการบอกว่าเนี่ยเสื่อมถอยแตกยับจมดิ่งหมดรูปจบสิ้นล่มสลายคำเหล่านี้คำไหนเหมาะกับพรรคที่เคยเป็นสถาบันทางการเมืองที่แท้จริงหรอคะ แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชม หนักไปกว่านี้ไม่ดีนะครับท่านเดี๋ยวปากผมมันจะแรงไปกว่านี้ก็ต้องไปที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับ